การวิเคราะห์การอ้างอิงงานวิจัยระดับโลก สหรัฐ จีนครองอันดับ ญี่ปุ่นเผชิญความถดถอย รู้ไหมคะว่างานวิจัยที่มีคุณภาพมักจะถูกหยิบยกบางส่วนไปใช้ต่อในงานวิจัยอื่นๆ ซึ่งในแวดวงวิชาการเราเรียกกันว่าการอ้างอิงค่ะ ล่าสุดองค์การส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศญี่ปุ่นหรือ เจ เอส ที ได้ทำการสำรวจใน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด สาขาวิชาทางวิทยาศาสตร์ เพื่อดูว่างานวิจัยจากประเทศไหนกันนะที่ได้รับการอ้างอิงมากที่สุดในช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ผลที่ออกมาน่าสนใจมากค่ะ เพราะสหรัฐอเมริกายังคงครองอันดับหนึ่งด้วยจำนวนการอ้างอิงสูงสุดใน แปดสิบ สาขาวิชา ส่วนอันดับสองก็คือประเทศจีนที่ตามมาติดๆใน เจ็ดสิบเอ็ด สาขาวิชาค่ะ ที่น่าทึ่งก็คือในทุกสาขาวิชาที่สำรวจมีแค่สองประเทศนี้เท่านั้นที่งานวิจัยถูกอ้างอิงมากที่สุด แสดงให้เห็นว่าทั้งสองประเทศนี้มีบทบาทสำคัญในโลกของการวิจัยค่ะ มาดูที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นผู้จัดการการสำรวจครั้งนี้ ก็พบว่าตอนนี้ญี่ปุ่นมีงานวิจัยที่ติดอยู่ในห้าอันดับแรกของการอ้างอิงเพียงแค่ สิบแปด สาขา แต่เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ญี่ปุ่นเคยทำได้ถึง แปดสิบสาม สาขาเลยนะคะ ซึ่งก็น่าจะใจหายเหมือนกัน เพราะแปลว่าความสามารถในการแข่งขันของญี่ปุ่นลดลงอย่างมากในช่วงเวลา สอง ปีที่ผ่านมา องค์การส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศญี่ปุ่น ยังได้แสดงความกังวลโดยออกมาเผยว่า ศักยภาพของประเทศญี่ปุ่นในการสร้างสรรค์งานวิจัยที่มีคุณภาพนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่น่ากังวลอย่างมากค่ะ ข้อมูลในการแสดงครั้งนี้ให้เห็นว่าสหรัฐและจีนยังคงครองตำแหน่งผู้นำด้านการวิจัยอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ญี่ปุ่นซึ่งเคยอยู่ในระดับแนวหน้ากำลังเผชิญกับการท้าทายที่ต้องเร่งฟื้นฟูศักยภาพด้านการวิจัยของตนเอง จากทั้งหมดนี้ก็ชวนให้คิดต่อเลยนะคะว่า การแข่งขันในแวดวงวิจัยยังคงเข้มข้น และแต่ละประเทศก็คงต้องเร่งปรับตัวเพื่อรักษาหรือพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น งานวิจัยที่มีคุณภาพไม่เพียงแต่เป็นผลลัพธ์ของความรู้และความพยายามเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวสะท้อนถึงศักยภาพของประเทศในการพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ๆ และสร้างอิทธิพลในระดับโลกด้วยนะคะ Wipawee Neangratok รายงานค่ะ